สวัสดีค่ะ
พา vi gå handla พาเฟย่าไปช้อปปิ้งจ้า Vänta mamma สิคะ ข้างนอกหิมะก็จะขาวโพลนประมาณนี้ค่ะ Var går du? Vi går den promenera.
Men varför filmar du mig?
Ja, gå. ไปเร็วๆ อันนี้หิมะที่เขากวาดมาไว้ กองไว้
Kom nu.
สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year หน่อยสิคะเฟย่า Kan du say Happy New Year?
Yeah.
ไป we go. ไปค่ะเดิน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  เดินค่ะเดิน เดินดีๆค่ะลูก เดินดีๆนะคะ Go.
หิมะลงเมื่อ 2 วันที่แล้ว ต้นไม้มันก็จะขาวโพลนประมาณนี้นะคะ แต่มันไม่ตายนะคะ ถึงหน้าร้อน มันก็ ผลิใบขึ้นมาเหมือนเดิมจ้ะ แต่ว่าต้นสนสีเขียวๆ มันใบมันจะไม่ร่วงค่ะ ใบมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดเขียวตลอด อุ้ยอุ้ย อันนี้จะเป็นโรงเรียน เขาเรียกอะไรล่ะ โรงเรียนก่อนประถม หรือบ้านเราก็เรียกอนุบาลเนาะ จองคิวให้เฟย่าโรงเรียนนี้ไว้ค่ะ แต่ว่า ได้โรงเรียนอื่นค่ะ เรายังไม่เคยไปดูเลยโรงเรียนนั้นเดี๋ยว เอาไว้วันหลังจะพาไปดูโรงเรียนใหม่ที่เฟย่าจะได้เข้านะคะ วันที่ 14 กุมภา เริ่มเข้าโรงเรียนที่ใหม่ค่ะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวต้องหาก่อน ถัดไปก็จะเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์โอเรียแฮม ข้ามสะพานไป จะเป็นฝั่งโอเรียแฮมค่ะ ฝั่งที่เราอยู่เป็นโซเฟียแฮม บรรยากาศ ขาวโพลนไปด้วยหิมะ สวยงาม แต่เยือกเย็น <laughs> หนาวมาก อันนี้หน้าโบสถ์อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ สวยงาม Say hej då สวัสดีค่ะหน่อยสิคะลูก เฟรยา Say hej då
Hej då.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ.